สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยสวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาเล่น TF สองกันนะครับอืม ดีนะ โอ้ยใจเย็นๆ เออเราก็ไม่ใช่ medic แบบโปรด้วย ใจเย็นนะหนู ทำไมมันเป็นอย่างนั้น เดเตอเดเตอเดโต ครับหมวน I have something ตื้อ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 โอ้โห อืม โอ้โห มันหิวกันเยอะจังเลยเดี๋ยวอุ้ย อุ้ยอยู่ไหนโอ้โหโอ้โหโอ้โหหลุดเลยหลุดเลยครับเพื่อน มีทุก medic เลย โอ้โห แหม มีไม่ว่า แต่วันนี้หลักๆอาจจะไม่ใช่ medic โอ้ Barry is so bad มา มา
ส่งไปให้
สปาย ดูดิน
มันส่งไปให้เขามันทำดีดี
สปาย ดูสิ Engineer ครับผม อืม มา Engineer Tomatoes เชฟสอง เอเอาอีกแล้ว ต้องมีสักวัน ต้องมีสักวัน โอ้ทีบจะหมดก็จุดเลยนี่แหละ เป็นข้อหนึ่งที่ผมชอบไอ้นาฬิกาเรือนนี้นะ เอาออกก่อนเออ มันเก็บกระสุนได้ไหม เออ เก็บได้ โอเค นี่หลบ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  โอเค นะครับผม เออ นี่คือ spy ของแท้ เราจะเป็นที่ต้องพลัง พลัง โอเค เดอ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  เดอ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  เอ๊ะมาถูกทีมไหมเนี่ย มา อืมโอ้ ทำไมมันเป็นอย่างนั้น สวัสดีครับ แหม ไม่เป็นไร ใครบอกให้เดินมาฮะ อย่ามาอย่าล่อไพโลมา อย่าล่อไพโลมาเด็ดขาด I hate ไพโลอย่างหนัก โอเค ไป เฮ้ย ไง ก่อนอื่นผมควรเป็น Sap Sentry ก่อนไหม ตืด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 แหม เอามันได้อย่างงี้ดิน้องอุ้ย ทำไมมันเป็นอย่างโอ้ It's so cute โอ้โห อืม แต่แต่แต่เป็นอย่างมันตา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 เอ๊ โอ้มีคนพบแซนแมนด้วย ไม่ใช่อะไรคุณผู้ชมครับผมกลัวคนเดินมาชนผมแล้วมันก็เห็น แหละ เก็บเก็บไปได้ อ๋อเราต้องหยุดหายตัว ทำไมมันเป็นอย่างนั้นเตอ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 โอ้ทางโล่งครับอืม ได้เวลาเฮ้ยแต่ด้านนอกของมันเยอะเลยนะ โอ้โห เราต้องเรียกเพื่อนมาช่วยครับ Help โอ้ยไม่ใช่ก็ผิด In red base เอ่ออะไรดี เรียกว่า flag room แล้วกัน เออ เออมีคนตอบรับด้วยข่าวข่าวตอบรับเรา I am spy I am โอ้ยอย่าบอก I am spy ครับนี่มันเป็นแชทสาธารณะ โอ้โห เอ๊มีคนรู้เทรน มีคนรู้คราวใครข่าวโอ้โหทำไมคนมันน้อยจังอ้าวโห ผิดคน อะไรเนี่ย อ๋อ เฮ้ยมีคนจะมาช่วยเราอ้าว Yes we will โอ้ยบอกผิดไม่ได้บอกทีมแดงบอกทีมฟ้า เฮ็ดเป็นบอ จัดสติ เอ๊ะมา Get the flag เอ๊ะเราไม่เขาไม่รู้หรอกว่าเราเป็นยูทูบเบอร์ ทำไมมันเป็นอย่างนั้น ดูดิ มามามา ซึ่งดึงตึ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 ง โอ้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 ทำไมโอ้โห โอ้ยเออ เออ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 เฮ้ยตายตายบอกให้ตายเออนั่นแหละ บอกให้ตายก็ตาย โอ้ยทำไมเป็นคนแบบนี้เนี่ย ซึ่งรู้ เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงอะครับทุกคน epic มาก ต่อไปเราจะเล่นเป็น Soldier นั่นเองนะครับ เปลี่ยนตัวไปเรื่อยๆ อย่างที่ผมบอก forward สามสามบอกจากแกเอา เอ้ยอะไรเนี่ย มา ไม่ฮิวตัวเองล่ะฮะทำไม Soldier เป็นคนแบบนี้ โอ้ อ่า แซงอยู่ไหน โอเค go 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 thanks โอเค ว้าวหยุนโดลิ ไปดิโอ้โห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  เอ้ยอะไร เอ้ยอะไรโอ้โห อย่างที่บอกหลักๆเราไม่ใช่ตัวอะไร ยังจะมาพูดแบบนี้ โอ้ย sniper ก็ได้ไม่เป็นไร เอ๊ะมาโอ้เรามีหมวกกระต่าย มี something ด้วยกัน spy ได้ด้วยโอ้ มาวิธีการกัน spy โอ้ยมันน้อยลงแล้วเนี่ย มันน้อยลงทุกที แบบมากๆทำไมมันเป็นอย่างนั้นเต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  เออหูตาย
ผู้ปกครองกับครูแท่น
แม่นโคตร
นั่งเถียงกันเรื่องหัวเขา
เออ
มันคิดในใจว่าหัวกูบ่วะ พี่เอบอกว่า
มาเฮ้ยมีบุคคลท่านใดที่เราไม่ประสงค์ให้เข้ามา
เฮ้ย ชอบหัวเก่ามันพี่ภูมิบอกว่าเฮ้ยกูชอบอันนี้มันน่ารัก
มีบุคคลที่เราไม่ประสงค์ให้ไม่เข้ามา
ว่าแต่ฉันชอบแบบเก่าก็เลยบอกฉันชอบอันนี้
ไหน หืม อยู่ไหนบอกมา
บอกว่าคิดในใจว่าหัวกูบ่
กลัว โอ้โห Body shooting can chat แชทไม่ได้โอ้โห เราจะเล่นเป็นตัวเลยนะลืมอ้อ spy spy is bubble burns โอ้ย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 เอาให้มันตัวเร็วๆหน่อยดิ มันเข้ามาในฐานเราเราต้องแอบเข้าเรียนสุดท้ายเดียวทำไมโอ้ย engineer engineer is โอ้โห เราจะน่ากลัวเลย ตึ๊ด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  ตึ๊ด ตึ๊ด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 ยองยอง สายย่องเบา เราเป็นคนดีครับเราจะไม่เสียงดัง โอเคนะครับทุกคนผมจะกระซิบนะครับเพื่อได้อรรถรสในการรับชมนะครับทุกคน เฮ้ย โอเคนะครับทุกคนโอ้โห มาแล้ว โอเคนะครับระหว่างนี้เราก็จะบวกเข้าไปตรงๆเลยนะครับผมจะเข้าไปหน้าฐานเลยนะครับทุกคน ก่อนก่อนเออผมขออนุญาตชาร์จนาฬิกาก่อน <laughs> เหลือจะหมดแล้วนาฬิกา เออชาร์จชาร์จชาร์จ โอเค อ๋อยืนจะชาร์จไวโอเคตอนนี้ผมถือ sapper ไว้ก่อนเพราะว่าเผื่อเจอ เผื่อเจอเหมือน sentry dispenser teleport อะไรก็แล้วแต่น่ะผมจะได้ zap ได้ทันที รีในระดับ killing spree ชาร์จก่อนเออนั่นแหละ เราไม่ใช่การขโมยครับครั้งนี้แต่เราจะเป็นการจิ้มหลังคนนั่นเองจิ้มตูดคนนะครับทุกคน มันขึ้นไม่ได้ไง เตอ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  เตอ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 ผมจะขึ้นทางซ้ายเพราะว่าทางขวาคนขึ้นลงเยอะมากเลย อืม ส่วนใหญ่ก็ขึ้นทางนี้ไงแต่คนไม่ค่อยขึ้นทางนี้ โหเสียงซันที่เซนที่ชัดโอ้โห โอ้โห ดีนะดีนะโอ้โห โอ้ยกดผิด โอ้ย เกือบตาย อุ้ยหลบก่อน คิวลิงสปีเลอร์นะครับสปัง ระหวาดระแวง หวาดระแวงสปายอ่ะฮะ เราจะเข้าไปดีๆเพื่อเก็บเลือดนะเราไม่ได้จะไปขโมยอะไรอย่างไรเราจะไปเก็บเลือดเฉยๆแต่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  แต่อย่าลงมานะ เออ แสงที่เชื่อฟัง ที่ medic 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 เออนั่นแหละ แล้วก็โอ้โหขึ้นทางนี้ดีกว่าขึ้นทางทางนู้นดีกว่าเพราะว่าทางนี้มันแคบไงเผื่อคนลงมาด้วย คนรอบคอบนะครับ มา เสียว หลัง หลังเสียวหลันสังหลัง เสียวหลังเสียวหลังหลังสัน อะไรปวดไม่เป็น สวัสดีครับโอ้ dispenser โอเคชาร์จก่อน นะครับสายย่องเบา เราจะเข้าไป zap ไอ้นี่นะครับ zap teleport ผมก็ไม่รู้หรอกว่า teleport ทำงานอยู่หรือเปล่า ไม่รู้ล่ะมันไปตั้ง teleport ที่ไหน อืม อืมเราจะไปทางกันดี โอ้โห โอ้ my god เดี๋ยวเดี๋ยว อืม อืมแสบกันชัก อืมแสบจัง มา สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับ ใช่ครับ ภารกิจเดิมของเราก็คือการจิ้มหลัง แหม มีการ teleport ไปด้านหน้า ไม่เห็นเรื่องไง โอ้โห โอ้โห โอ้ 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 อืม ไปแล้ว เดดีเดดีเด ดีเด เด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  ไหนดูดิ จิ้มรัวๆเลยเลย โอ้ เราได้แค่ทำได้แค่เซฟเซนที่ไหมเราไม่ได้จิ้มหลังคน ถ้าจิ้มไม่ได้ไม่ปิดคลิป เอา จะเอายังไง ทำไมมันเป็นอย่างนั้นเตอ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  เออ โอ้โห อีกแล้ว เป็นอะไรกันไปหมดเนี่ย อีกแล้ว เป็นอะไรครับพี่ มา ซาคราฟดีกว่า อ่า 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 อ่าพิมพ์เขียวไม่เป็นนะ ว่าดีเพรน โอ้โห ทีกูมันเยอะกว่าเรา ไม่เป็นไร เราเป็นคนง่ายๆครับ อืม ที่เราจะกลายเป็น engineer โอ้โห ทำไมมันเป็นอย่างนี้ โอ้ กูด โอ้โห โอ้โห ตายอีกแล้ว แห อืม มาไปเก็บเหล็กก่อน หวังว่าจะไม่มีใครมายิงพังนะ อืม อืม เออ เร็วๆ เออ เออ อืม เออ หมุน หมุน นั่นแหละ หมุน อืม อืม อัปเกรดไป โอ้โห ก็อัปเกรดไปเรื่อยๆ เกรดห้า แล้วก็ เออ เราร้อยขอบคุณมากครับ เอ๊ะ มา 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 เส้นที่เราจะวางไว้ตรงไหน โอ้ โอ้ อะไร โอ้ โอ้ อ๋อวันนี้เดี๋ยวครบเราจะมาแล้วไปเลยครับผม อืม ร้อย แตกหนึ่งนะครับทุกคนอืมร้อยแตกหนึ่งร้อยโอ้ยใครมาบอกว่าตรงนี้เนี่ย
เลิกทำเสียงเถอะ รำคาญมาก
มา
S F S R S F A
อีมันเป็นอะไรกันเนี่ย Body shooting can chat อีกแล้ว แชทไม่ได้ โอเคอู้ยอาย อุ้ย โอ้โห my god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  โอเคนะครับผมก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เอาเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ ใครชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วย เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะโหตายด้วย แล้วทีนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ